ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมมากับช่อง me noobgame นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาช้ากันหน่อยนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Sky Block นะครับผม EP อะไรไม่ได้นับนะครับผม คือผมไปเล่นมาแล้ว แล้วผมก็รู้แล้ว นี่ ผมได้ขาไปเจ้าเครื่องนี้ อันนี้มา เป็นเครื่องที่หายาก ความจริงอ่ะ ผมหา กี่นาทีรู้ป่ะครับ ผมหาแค่ประมาณ10หรือ15นาที อยู่ดีๆผมตกได้อันเนี้ย แล้วบอกเลย มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก บอกเลย มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆ ผมเลย เฮ้ย แบบ ผมหาหิน หินอยู่ไหน หิน เฮ้ย หินผมอยู่ไหนเนี่ยครับ อันนี้ผมไม่ได้อ๋อเจอแล้ว โอเค เจอหินแล้ว แล้วก็ผมตกแต่งกันดีกว่า นี่ บอกเลยตรงนี้ ไม่มีใครรู้แน่นอน เฉพาะคุณผู้ชมเท่านั้นที่จะรู้ ว่ามีของบางอย่างอยู่ตรงนี้ นี่ ผมว่าด้านล่างเป็นไอ้นี่ดีกว่า เป็นพื้นลาย โอ้โห นี่ผมมาตกแต่ง บอกเลยว่างมาก นี่ วางหินด้านบนไม่ได้ไหมไม่ได้ งั้นวางอย่างนี้ไปแทนกันแล้วกัน นี่คือโรงงาน ตรงนี้จะมีไอ้นี่อยู่นะครับ จะมีไอ้เจ้า เดี๋ยวบอกวิธีการทำงานของไอ้เจ้าเครื่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับ วิธีการทำงานเนี่ยครับ คือมันจะ เวลาแบบเดี๋ยวผมให้ดูก็แล้วกัน เวลาที่เราเนี่ย เห็นปะครับตรงนี้ เวลาตอนนี้ณตอนนี้นะครับ2020เนี่ย มันไอเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะผลิตออกมา โดยที่ไม่ใช่พืชปกติ จะเป็นพืชที่ติดพวกน้ำมันอะไรพวกนี้มา เพราะไอ้เครื่องนี้เนี่ยครับ มันจะมีพวกน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ แล้วมันก็จะออกมาเป็นพืชแบบเน่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย มันก็จะทำการล้างเจ้า พวกที่มันแบบ ไม่สะอาดนะครับแต่ถ้าเกิดสะอาดเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาเลยคือจะไม่ล้างให้ พอมันเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะล้างมาแล้วมันก็จะอยู่ในกล่องนี้นี่แหละครับ นี่วิธีการทำงานก็ง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งนี่ อันนี้คือผมกับเพื่อนทำเห็นไงครับมีรูปตัว R อยู่ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นตารางแล้วก็ขึ้นไป นี่นะครับแล้วก็ขึ้นบันได วิธีการขึ้นบันไดแบบช่างยากลำบาก ขึ้น อีกนิดเดียวครับ โอเค เรียบร้อยนี่ ตรงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้เจ้าหอที่เอาไว้แบบ อยู่ตรงน้ำอะครับ ที่มันเอาไว้เรียกเรือครับมันจะมีแสงส่องออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ หมุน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  ตรงนี้ก็จะมีรั้วนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่เสร็จอ้ายตก อุ้ย ตรงนี้แต่ผมก็ว่าผมจะแบบ ตกแต่งอะไรอีกนิดหน่อย คือผมจำไม่ได้ว่าตอนที่ผมอัดคลิปไปล่าสุดเนี่ย มันมีไอ้เจ้าตัวนี้มาหรือเปล่าไอ้เจ้าสปริงเกิล ไอ้เจ้าสปริงเกิลเนี่ย ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่ง อันนั้นอาจจะเป็นเครื่องแบบที่เอาไว้ล้างอัตโนมัติแต่อันนี้จะเป็นอัตโนมือ นี่เห็นปะ เห็นปะครับนี่มันจะเอาไว้ล้างไอ้เจ้าไอ้ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม มาแป๊บนึง โอเคผมกลับมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปหา เฮ้ยผมต้องทุบอันนี้ก่อน เฮ้ยวางตอนไหนเนี่ย ว้าว วันนี้ผมจะมาทำไออันนี้ ถ้าผมแนะนำนะครับให้คุณสร้างอันนี้เอาไว้เยอะๆเพราะอันเนี้ยมันจะเป็นการสร้างน้ำนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเอาสปริงเกิลไว้ใกล้ๆนะครับ น้ำมันก็จะไหลมาตลอดเวลาเลยอันเนี้ย น่ะ นี่คือสัญลักษณ์หลอดน้ำนะครับผมถ้าเกิดหลอดน้ำอันเนี้ยมันเป็นสีเทาแสดงว่ามันหมดแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่า เป็นแบบยังมีน้ำเต็มหลอด นะครับเดี๋ยวผมย้ายเจ้านี่ดีกว่า นี่เลยอันนี้มันเป็นปุ๋ยนะครับผม เอาไว้ปลูกปุ๋ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านอกจากการปลูกปุ๋ยแล้วเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง แต่ณตอนนี้มันปลูกปุ๋ยได้อย่างเดียว คือต้องเอาปลามาครับผม ต้องเอาปลามา นี่เดี๋ยวผมวางไว้ห้องนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะวางไว้ตรงนี้2อัน เดี๋ยวตรงนี้น่าจะขยาย นี่ ตรงนี้แบบ ไม่มีใครสังเกตแน่นอนครับ คือแบบข้างบนเป็นแบบ โอ้โห เป็นฟ้าแบบ แล้วทุกคนก็จะปีนขึ้นไปโดยที่ไม่เห็น ว่าตรงนี้มีรูห้องลับอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมทำห้องเลยก็แล้วกัน แต่ก่อนที่จะทำห้องเนี่ย ผมต้องไปหาไม้มาก่อน เยอะๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ให้ได้เยอะๆเลย ทุกคนผมเพิ่งรู้ มันต้องใช้ไม้สีขาว ซึ่งผมมี30กว่าอัน แต่ผมปลูกไว้น้อยมาก ผมเลยต้องเปลี่ยนภารกิจแล้วครับ แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าจะเปลี่ยนภารกิจอะไร ภารกิจอะไรดี เฮ้อ ผมได้มาเล่นมา อุ้ย2 เมตรแล้ว เฮ้ย3 เมตร มีไหมครับ หมดแล้วได้มาแค่3 เมตร โอเค เมื่อกี้ผมปรับเสียงเพลง นี่เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน หาเมล็ด นี่ไงเจอละ คือลืมบอกไป มันจะมีบางชนิดนะครับ ที่มันจะไม่มีน้ำมัน อย่างเช่นข้าวจะไม่มีน้ำมันนะครับผม แล้วก็เจ้าองุ่นด้วย เบอร์รี่ก็จะไม่มีน้ำมัน เพราะ คือข้าวเนี่ยมันต้องใช้เครื่องอยู่แล้วแต่มันไม่เลอะน้ำมัน อันเนี้ยอีกประเด็นหนึ่ง แต่ไอเบอร์รี่กับไอ เจ้า องุ่นเนี่ยมันใช้เครื่องไม่ได้ มันก็เลยแบบ ไม่นี่เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ผมตกปลาดีกว่า เฮ้ยลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งเลยครับผมตกปลาได้ swordfish ครับนี่ ตาเป็นแวววับเลยจึ้ง ถามว่าผมอยากขายไหมไม่ ผมจะตกปลา นี่วิธีการตกปลาของผมจะเป็นอย่างนี้ โอเค แซลมอน อึบ อึบ แล้วก็โยนไปอีกนะครับผม เอ้ยไม่ได้กี้ผมลืมปิดเสียงผมปิดไปแล้ว ได้ปลานีโม่มา วันนี้ผมจะได้ ใบพัดไหมครับที่ผมบอกว่าใบพัดเนี่ย เพราะว่า มันคือใบพัดเนี่ยมันเอาไว้สำหรับ การสร้างไอ้เจ้าน้ำอะครับ แบบเอาไว้ล้างผักอะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยต้องใช้ใบพัดผมไม่รู้นะว่าใบพัดเอาไว้เป่า ลมหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่ กินเบ็ด แต่ผมว่านะมันคงไม่มีโอกาส เฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งมีอีกผมจะบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละนี่มันมี สิ่งที่ให้เราเสียตังค์แบบใหม่นะครับผม โปรแรง สะดึงถามว่าผมจะซื้อไหม ตอบเลยว่า จะซื้อ ตอนชาหน้า แต่ไม่รู้แหละถ้าเกิดวันไหนที่แบบมีตังค์ ถ้าเกิดใครคุณผู้ชมอยากให้ผมมีตังค์มาแบบ มาเติมไอ้พวกนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับซื้อเสื้อด้วย ใครอยากให้ผมมีตังค์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยโอเคนะอย่าลืมซื้อเสื้อโอเคนะ ผมบอกไปแล้ว ใครไม่มีตังค์ซื้อเสื้อก็ไม่ต้องซื้อนะ โอ้ยว้าว ใช่ ใครรู้เกี่ยวกับข่าวเมื่อวานบ้างครับ ที่ Roblox ไม่สามารถเล่นได้ ประมาณสักพักหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยครับแล้วเมื่อวานนี้ผมอัดคลิปหรือเปล่า ใช่ผมอัดคลิป น่าจะตอนเช้าปะ ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูเอาแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมทำอะไรผมทำบั๊กให้ดู มันเป็นบั๊กที่เจ๋งมาก นะครับมันเป็นบั๊กที่เจ๋งมาก บอกเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยเมื่อกี้มีอะไร ไม่รู้ครับดังตึดึง นี่เดี๋ยวผมทำบั๊กให้ดูเกี่ยวกับเบ็ดเลย ไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กนี้หรือยังนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วคนวางเบ็ดลงไป ให้มันตรงอะครับ เรียบร้อย แล้ว แค่นี้คุณก็ลงไว้ ไม่ติดนะคะผมบั๊กนี้ไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ทำบั๊กใหม่ ลงไปแล้วนะครับผม ลงไปแบบช้าๆนี่บั๊กติดแล้ว ท่านผู้ชม ผมลอยได้ ผมลอยได้ สามารถขยับไปไหนก็ได้ ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันจะมีคลื่นเนินนี่ไง ไปไม่ได้ เฮ้ย โอเค เฮ้ยใครมาอุดรูผมเนี่ย ใครมาอุดรู อย่าให้รู้นะ เดี๋ยวผมไปตกปลาตรง นี่ดีกว่า ตรงที่ผมสร้างใหม่ซึ่งยังไม่เสร็จ ผมสร้างกับเพื่อนนะครับ เฮ้ย ออกมาได้สักที
คุณทักษิณยังเป็นนายกของประเทศไทยอยู่ป่านนี้ประเทศไทยเราคงพัฒนาเท่ากับเกาหลีที่อยู่แล้ว
ยังไงต่อ
ฟังทักษิณเป็นชั่วโมง
ผมจะต้องหารู
น่าจะอ้าปาก
นี่ได้ไหม เอารูนี้ได้ไหม ผมจะต้องกดค้างอะครับเพื่อทำให้เชือกมันยาว นี่ไง เชือกมันจะยาวครับถ้าเกิดคุณกด แบบ
ช้อนให้กับประเทศชาติ
ถ้าเกิดคุณกดนานๆเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับเอ้ย
ไม่รู้สิตั้งแต่เกิดมาเห็นแค่ทักษิณเป็น นายกคนเดียวของประเทศไทย
อย่างนี้เสร็จปุ๊บผมจะปีนขึ้นไปนะครับ เชือกพอไหมเชือกยังพออยู่นะครับผม เชือกออกมา
คนที่แบบ
3 2 1ติดไหม
อาจจะแบบไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันออกมา
บางคนอายุไม่
ทำไมมันไม่ติด
คนชอบกินอย่างเดียวอ่ะ
เอาใหม่ก็ได้ครับ
ประกอบมา
เสียงผมอาจจะแปลกไปเพราะผมข้ามไม้อยู่ เชือกมาหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่นะครับผมโอเค กดค้างจะทำให้เชือกมันยาวขึ้นนะครับ โอเค เชือกมันลงมาได้ไงอะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผม นี่ทำวักใหม่ เอาให้แบบเชือกไม่สามารถ ผมไม่เชือกมันยาวดีกว่า เอา ทำไมบังมันไม่ติดอะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาจะ
ทำไมบังมันไม่ติด
คือแบบว่า
ขึ้นมาเร็วเบ็ดตกปลา ไม่ขึ้นมาล่ะ ไม่ขึ้นมาล่ะ
น่ารักมากเลย
คงได้แต่ไม้สั้นๆนะครับ
มันต้องแปล
เอ้ยวันนี้มันก็ทำยากอยู่นะครับเนี่ย ผมตกอีกแล้วผมจะบักอีกรอบนึงได้ไหมเนี่ย
ไปเลย
โอเค ลงมา ลงมา ผมต้องทำอีกชั้นหนึ่ง
เขาก็อยากจะเกิดมา
โอเค
เขาก็คิดว่านายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยก็จะเกิดมาแล้ว
ไม่ถ้าเกิดอยากได้เชือกยาวๆไม่เอาดีกว่า โอเคลงไปแล้วนะครับผม นี่คือเครื่องมหาชีวิต3 2 1รอก่อน รอก่อนนะทุกๆคนว้าย อ้าวช่างทำยากซะจริงๆ ทุบใหม่ อยู่อย่างนี้ โอเคได้แล้ว
ก็รอนะหนูว่าคือเราจับ
ทำไมอะครับทุกคนผมทำผิดตรงไหนอะ มันบั๊กไม่ติดแล้วอะ งั้นผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็
แต่หนูรัก
เฮ้ย ไหนไปบั๊กที่เดิมสิ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปบั๊กที่เดิม ว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะอะไรมันถึงไม่ติด อันนี้ไม่ติดอยู่แล้ว ผม เกลียด โอเค อย่างงี้ก็ได้มา โอ้ยเอาตรงนี้ก็หลุดโอ้ยแล้วสารบพอแล้ว แป๊บเดี๋ยวผม ทำไอ้นี่แก้เครียดด้วย โอ้ยยิ่งเครียดเขาอีกโอ้โหย มันลอยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะลอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะหายหรือเปล่า นะครับ ลืมบอกไปผมมีเงิน100,000ละความจริงผมก็บอกลืมบอกลืมบอกลืมบอกอยู่ได้ บอกแต่ลืมบอกเนี่ย แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ผมลืมอีกคนหนึ่งไปตั้งแต่ตอนที่ผมไปท่องอวกาศแล้ว ผมลืมคนคนหนึ่งไป หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเขาคือใคร เขาชื่อว่านิวบี้ ลืมนิวบี้อีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมขอ ทำ quest ของไอ้เจ้าแบงค์นี่ก็แล้วกัน โอ้โหคิดว่าผมจะทำไหม
เขาบอก มีคอมเมนต์บอกอยากให้กลับมาโกงประเทศไทยเร็วๆจัง คนบ้าแล้วอยากให้โดนประเทศโดนโกง
ผมจะทำครับ
คนไทยนี่
sell 100 iron ingot
ตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูจะบอกว่าหนูยังไม่เคยกด
100 100 100
แต่
100แล้ว อ่ะ ต่อไป sell เบอร์รี่100ชิวชิว ชิวชิวเลยแหละ เรียบร้อย มีอะไรอีก Sell 80 tomato tomato โอเค
เนี่ย
80
คุณ
ได้บูปิน
มันคือประเทศเขามีมาตอนปี ตอนไอ้เนี่ยเขาก็ซื้อถุง
เสียไม้ไปตั้ง100กว่าอัน เดือได้แค่ glass block sell 500เอ้ยไม่เอาแล้ว จะไปตกปลาใน fishing แล้วเนี่ย โถ่เอ้ย นี่ไง
แต่คนจริงก็อยากให้มัน
กินเหยื่อสิครับ เออ แซลมอนแน่นอน กินโคตรนานเลย ตอนนี้เริ่มหัวร้อนละ หัวร้อนเรื่องอะไรไม่รู้
มีอะไรก็ไม่รู้แต่เขาก็
ผมอยากลอง ผมจะให้เชือกมันเข้าในตรงนี้ ได้ไหม เออ อย่างนั้นแหละ แล้วก็
คือแม่คือจะบอกว่า
โอ๊ย มันไม่ดึงแล้ว
กำลังจะบอก
เฮ้ยทำไมผมมาเกิดที่นี่เลยอ่ะ
รู้
ไม่มาเกิดที่นั่นเหรอ
อ่านไปอ่านมา ถึงเป็นคนโกงครับ
เนี่ยผมไม่เคยลองทำมาเลย
โกงจนคนในประเทศกำลังจะกินโกงจนประเทศ
งั้นเดี๋ยวผมคราฟอะไรให้ดูดีกว่า
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ที่มันต้องเหนื่อย
เสมอมาเลย
ซึ่งไม่ใช่ค้อนของผมแน่นอน โคตรเหนื่อยเลย คราฟอันนี้ก็แล้วกัน 10 วูด ต้องไปตัดไม้มาอีกแล้วโอ้ย ตัดไม้อีกแล้ว โอเคต้นกล้าอยู่นี่ โอเค1อันละ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ไวๆหน่อยนะ เพราะผมหิวข้าว ผมยิงผมคาบไม้อะไรอยู่หรือเปล่าครับ ผมคาบไม้หมูปิ้งอยู่ อัดไปด้วยหิวไปด้วย เนี่ยลงทุนให้กับท่านผู้ชมเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินไปแค่ไม้เดียวนะเนี่ยไม้ที่2แล้ว แล้วผมโปรยดีกว่า ถ้าเกิดใครเจอผมเนี่ย อย่าลืมทักด้วยนะ ผมจะให้อันนี้ไป นี่โปรยโปรยปลาย บาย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  จะให้แค่4คนเท่านั้น เพราะผมรู้ว่า ไม่มีใครเจอผมหรอก 5 คนก็แล้วกัน ตอนนี้คลิปนี้ลงมากี่นาทีแล้วเนี่ย หิวข้าว 24 นาทีก็พอแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ me noobgame ถ้าเกิดใครอยากซื้อเสื้อผมเนี่ย คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย มันจะเขียนว่ากรุ๊ปนะครับผมให้จอยกรุ๊ปก็ได้ หรือไม่ต้องจอยก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะจอยก็ดีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ผมกลายเป็นแรปเปอร์แล้วเนี่ย หิวข้าว หิวข้าว